The Flash ถูกลงโทษห้ามใช้ความเร็ว ในเหตุการณ์นี้ The Flash จะถูกลงโทษห้ามใช้ความเร็ว เพราะเขาเคยอยู่กับกลุ่มปกครองของ Superman ที่ชั่วร้าย พอหลังจากการปกครองมันจบลง เขาต้องถูกลงโทษตามฮีโร่คนอื่นๆที่อยู่กลุ่มเดียวกับ Superman ซึ่งที่เขาออกเดินทางกลางแดดจ้าขนาดนี้ นั่นก็เพราะเขาเสียใจกับเรื่องที่เขาเคยอยู่กลุ่มเดียวกับ Superman เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ผู้คนไม่พอใจกับการปกครองของ Superman แล้วก็มีฮีโร่คนหนึ่งลุกขึ้นสู้กับ Superman แต่เขาคนนั้นกลับพบจุดจบที่ไม่สวยนัก เขาพยายามต่อสู้กับพวก Superman แต่ก็ไม่ไหวจริงๆ เขาโดน Superman และ WonderWoman เนี่ยอัดเละจนพิการเดินไปไหนไม่ได้หมดสภาพไปเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย The Flash เอาแต่ยืนดูอย่างเดียว ไม่ได้เข้าไปช่วย แล้วสุดท้ายเขาก็ได้รู้ว่าฮีโร่ที่ลุกขึ้นสู้กับระบอบของ Superman นั้นน่ะมี The Flash เป็นไอดอล พอรู้แบบนั้นแล้วทำให้ The Flash เนี่ยเสียใจอย่างมาก และที่เขากำลังเดินอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีเป้าหมายนอกเหนือจากการลงโทษตัวเองด้วย แต่ตอนนั้นเองในขณะที่เขากำลังเดินคิดเรื่องที่ตัวเองเสียใจอยู่ ก็มีเหตุการณ์ที่รถบรรทุกเสียหลักมันจะพลิกคว่ำมาทับตัวเขาแล้ว ถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยทั้งคนขับ และตัวเขาเองก็ไม่รอดแน่ๆ The Flash เลยต้องทำผิดกฎการลงโทษ เขาใช้พลังความเร็วทั้งที่ถูกจับตาดูอยู่ เพื่อช่วยเหลือคน แล้วเขาก็ทำสำเร็จ เขาช่วยเหลือคนขับไม่ให้ได้รับบาดเจ็บได้ แต่สัญญาณเตือนที่ข้อเท้ามันก็ดังขึ้น Batman ได้ติดต่อว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำผิดกฎ The Flash เลยต้องบอกไปว่ามีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตรงหน้า จะให้เขายืนดูเฉยๆไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย เขาทำแบบนั้นไม่ได้ Batman ไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไร พร้อมทั้งบอกว่าจะมีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือ ตรงที่เกิดอุบัติเหตุด้วย แบร์รี่บอกไม่เป็นอะไร เขาเนี่ยมีที่ที่ต้องไปอยู่ และแบร์รี่ก็มาถึงสถานที่ที่เขาเลือกที่จะเดินมา ซึ่งสถานที่นั้นก็คือบ้านของฮีโร่ที่ The Flash เนี่ยปล่อยให้เขาถูกโจมตี จนกลายเป็นคนพิการไป ชายหนุ่มคนนั้นไม่ได้เห็นแบร์รี่ และรู้ว่าเขาคือ The Flash ก็มีอาการตกใจขึ้นมา แต่คิดได้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนเฉยๆแล้ว แบร์รี่ก็ให้กำลังใจไปว่าเรื่องนั้นน่ะมันไม่จริงเลย พร้อมทั้งบอกว่านายคือฮีโร่ตัวจริง และขอโทษที่เขาไม่ช่วยให้เร็วกว่านี้ ขอโทษที่เอาแต่ยืนดูเฉยๆ แต่คราวนี้เนี่ยเขาพร้อมจะช่วยแล้ว สิ่งที่แบร์รี่ช่วยก็คือให้กำลังใจหนุ่มน้อยคนนี้ เพื่อให้ยืนด้วยสองเท้าของตัวเองได้ และรอบนี้เขาไม่มีเรื่องให้รีบไปไหนด้วย เขาจะคอยอยู่เคียงข้างฮีโร่หนุ่มคนนี้เอง